เสิร์ฟโมเมนต์น่ารักพระเอกดังโผล่เซอร์ไพรส์เบลล่า โซเชียลแห่ดูถึง สองแสน ครั้งค่ะ เคยเล่นละครด้วยกันมาแล้วหนึ่งเรื่องสำหรับคู่พระนางชื่อดังอย่างเบลล่ารานีและป้องณวัฒน์ในละครเรื่องเพลิงบุญออนแอร์ของทางช่องสามเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และล่าสุดเบลล่ากับป้องก็ได้เจอกันอีกครั้งเมื่อฝ่ายชายนั้นได้เดินทางมาที่ร้านขนมเปิดใหม่ของสาวเบลล่ามาแสดงความยินดีกับน้องสาว แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนคลับได้เห็นกันอีกด้วย หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับมากมายเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่กันค่ะ และอยากเห็นละครที่ทั้งคู่นั้นแสดงด้วยกันอีก เอาเป็นว่ามาลุ้นกันต่อไป ว่าจะโคจรมาเจอกันอีกหรือไม่ค่ะ